ในศาสตร์ความเชื่อเกี่ยวกับดวงดาวและมนุษย์ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษยชาติมานานนับพันปี โดยเฉพาะในด้านจิตวิญญาณ ศาสนาและโหราศาสตร์ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้หลายแนวทาง สำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึงความหมายโดยรวมของศาสตร์ 4 แนวทางแบบคร่าวๆกันนะคะ อย่างแรก เป็นความเชื่อเชิงโหราศาสตร์ที่เรารู้จักกันดี ซึ่งศาสตร์นี้เชื่อว่าดวงดาวมีอิทธิพลต่อบุคลิกภาพ ชะตาชีวิต และเหตุการณ์สำคัญๆในชีวิต ซึ่งดวงดาวแต่ละดวง ยกตัวอย่างเช่น ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวอังคาร จะถูกตีความว่าเป็นตัวแทนของพลังงาน หรืออิทธิพลบางอย่าง แผนภูมิดวงดาว เช่น ดวงชะตา จะสะท้อนพลังที่มีผลต่อบุคคลในช่วงเวลาเกิด อย่างเช่น คนที่เกิดวันอังคารเชื่อกันว่าจะได้รับอิทธิพลจากดาวอังคาร ซึ่งทำให้เป็นคนที่มีความกล้าหาญ แข็งแรง และหัวร้อน และอีกดวงดาวหนึ่ง คือดาวพฤหัส ซึ่งเรารู้กันว่าจะเป็นดาวที่ให้คุณด้านการศึกษา เป็นดาวความคิดดีงาม และดาวจิตวิญญาณ เป็นต้น สำหรับศาสตร์ความเชื่อประเภทที่2 เป็นความเชื่อเชิงตำนานและศาสนา ซึ่งในหลายวัฒนธรรมเชื่อว่าดวงดาวคือเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยกตัวอย่างเช่น ในกรีกโบราณ ดาวศุกร์ หรือที่รู้จักกันว่าเทพีอโฟไดต์ เป็นดาวแห่งความรัก อย่างประเทศอินเดีย ดาวพระเคราะห์ 9 ดวง นวครา จะส่งผลต่อดวงชะตา ในประเทศไทยมีความเชื่อเรื่องพระเคราะห์ดีพระเคราะห์ร้าย ที่ส่งผลตามวันเดือนปีเกิด สำหรับบางวัฒนธรรม ดวงดาวถือเป็นดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่คอยปกป้องดูแล สำหรับศาสตร์ความเชื่อประเภทที่3 เป็นความเชื่อด้านพลังงานและจักรวาล ซึ่งเชื่อกันว่าเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลและดวงดาว คือพลังงานที่ส่งผลต่อจิตวิญญาณ ดวงดาวอาจจะเป็นตัวแทนของจิตสำนึกระดับสูง หรือที่เรารู้จักกันว่าภพภูมิ ที่จิตวิญญาณเดินทางไปหลังความตาย ในยุคปัจจุบัน บางคนเชื่อว่าการตั้งจิตอธิษฐาน หรือปล่อยพลังงานในคืนที่มีดาวตก หรือพระจันทร์เต็มดวง จะช่วยเสริมพลังชีวิต สำหรับศาสตร์ประเภทที่ 4 เป็นความเชื่อในเรื่องโชคชะตาและการทำนาย ซึ่งเป็นการดูดวงด้วยดาว เช่น ลัคนาหรือราศี ที่ใช้ตำแหน่งของดาวณเวลาที่เกิด ความเชื่อว่าดาวย้ายจะส่งผลต่อชีวิต เช่น ดาวเสาร์ย้ายเข้า มักจะถูกมองว่ามีผลด้านความท้าทาย บางคนใช้ช่วงเวลาดาวบางดวงโคจรเป็นช่วง ให้เปิดโอกาสกับชีวิตตัวเอง หรือระมัดระวังเพศภัยให้กับชีวิตตัวเอง จะเห็นได้ว่าไม่ว่ามนุษย์จะอยู่ในยุคไหนวัฒนธรรมใด ดวงดาวก็ยังคงเป็นเสมือนกระจกสะท้อนความหวัง ความเชื่อ และคำตอบในใจลึกๆของเราเสมอ ในคลิปถัดไปนะคะ เราจะมาดูกันว่าโหราศาสตร์ที่เรารู้จักนั้นมีที่มาอย่างไร ทำไมดาวพฤหัสถึงให้คุณ แล้วทำไมดาวเสาร์ถึงถูกมองว่านำความลำบากมาให้กับชีวิต ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ